แต่ว่า ไม่แน่จริงอย่าขึ้นนะครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์
ดินแดนสวรรค์เป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละฮะ ต้องพลังบุญ
ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
ต้องด้วยเปี่ยมด้วยพลังบุญจริงๆนะ
ใช่
ถึงจะขึ้นมาณจุดนี้ได้นะครับ เราต้องยอมรับ คนที่สร้าง บันไดทางขึ้นให้เรานะครับ
แต่เราอีกใช่ไหม
เขา มีพลังศรัทธาเขาอดทนมากกว่าเรา ที่เราขึ้นนะครับ
นี่ไงเขาจะเขียนชื่อมา
ทำให้เราเหยียบขึ้นมาได้ นะฮะณจุดนี้
ต้นไผ่
นะครับ
ต้นไผ่ที่สูงสวยมากเลยนะเกิดธรรมชาติเอง
อากอเดิน
เดี๋ยวผมจะ
อะไร ต้นไผ่
ต้นไผ่
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ขอสู้
ขึ้นธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ขึ้นไป
และมีคนมา
นะฮะ
ชื่อด้วยนะ มีน้อง
นี่ฮะ พักเอาแรงนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ทางขึ้นเนี่ย
ถ้ากลับมีทางลัดไหม
ไม่มีค่ะ
ทางเดิม
ทางเดิม
อร่อย
ถ้ากลับมีลิฟต์ไหม น่าจะมีลิฟต์นะฮะ นี่ฮะสุดยอดฮะ
โอ้เผามาออกกำลังกาย
ขอนั่งนิดหนึ่ง ขอเอา
ญาติธรรมเป็นลม
สะโพกนั่ง บนพื้น นิดหน่อยนะ
ญาติธรรมเป็นลม
โอ้ยตอนนี้หายใจดังมันดังเข้าเครื่อง
เป็นไงบ้างครับ
มันจะเข้าเครื่องผม
ตอนนี้ประมาณ300 กว่าขั้นนะครับท่านผู้ชม วันนี้ เรา มาด้วยพลังศรัทธานะครับ มาด้วยพลังบุญนะครับ ขึ้นมาได้ 1,041 ขั้นนะครับ 1,141 ขั้นนะครับ ท่าน สนมนิวอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้จับ ราวบันไดนะ เดี๋ยวจะให้ดูชาติธรรมที่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมนั่งใกล้ๆ
ตรงที่เราอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย
ครับผม
200 กว่าขั้น
ครับผม
ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ขั้นนะฮะ
1041ครับ
1,041 ขั้นนะครับ
ครับผม
41 ขั้นนะครับ ได้อรรถรสมากจริงๆ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
คุณพี่ อะไรฮะ
พี่ไรครับ
พี่ไหลนะครับพี่ไหลนะครับ มาคอยเก็บ ต้นไผ่เนาะ
ครับผมเก็บต้นไผ่จากถนนครับ
ต้นไผ่นะ ออกจากทางบันไดขึ้นนะครับท่านผู้ชมจะเห็น เห็นต้นไผ่นะครับเห็นต้นไผ่ อยู่ ฝั่งสองข้าง ทางขึ้นของบันไดนะครับ พี่มน ขึ้นไปแล้ว นะฮะ นี่นะฮะตอนนี้ประมาณ200กว่าขั้นนะ ท่านจะ ขึ้นไป นะครับตรงนี้1,000 กว่าขั้นนะครับ รับรองว่า หอบ หืด หัวใจ เต้น ได้จังหวะทีเดียวครับ สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชม ผมพามา วันนี้นะฮะ นี่นะ ท่านผู้ชมจะเห็นทางขึ้น นะครับ ของ บันไดปากทางขึ้นวัด ถ้ำวัวแดง นะครับ สูงทีเดียวนะครับสูงทีเดียว สูงมากนะครับ สูงมาก นะฮะ นี่ครับ สองฝั่งนะครับ
เอาเดี๋ยวไปกันต่อครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ถ้า ท่านผู้ชมท่านใด อยากจะมานะครับ ที่ วัดถ้ำวัวแดง ชัยภูมินะครับชัยภูมิ มาสัมผัสบันได ด้วยกันนะครับ1,000 กว่าขั้นนะครับ1,041 ขั้นนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
นักข่าวหมดแรง
ข่าวตอนนี้ทีมงานเราก็คุยไม่ได้นะครับตอนนี้เหนื่อย
เราเล่นกีฬา1 ชั่วโมงเราไม่เหนื่อยเท่านี้
เดี๋ยวว่า ขึ้นไปถึงปุ๊บจะหายเหนื่อยนะ
อันนี้
เป็นบุญ
บรรยากาศ
ดูญาติธรรม
ด้าน
ดูญาติธรรม
ข้างๆไหนฮะ
ดูญาติธรรมก็หมดเลยนะ
ด้านบนใช่ไหมครับ ขอพัก
ดูญาติธรรมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูญาติธรรม
โอ้ยนี่
ญาติธรรมเราขึ้นมา ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนั้นเลย
เป็นไงท่าน เป็นไงท่าน
โอ้
ตอนนี้ผมไม่อยากคุยกับท่านนะตอนนี้เหนื่อย
นู่นฮะนั่งแล้ว นู่นญาติธรรมฮะ
โอ้โห
นี่เห็นไหม43นี่เห็นไหมอันนี้ 39เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ไหน ไหน
โอ้โห สีขาวแล้วก็เลข 9อยู่มุม
ไหนไหนไหนหินสีขาวอยู่ข้างบน
ในขวามือ
ตรงนี้ถ่ายถูกไหมเนี่ย
เออมันจะรู้ไหมล่ะ
ถ่ายถูกไหม
น่ะเลข3อยู่ตรงน้องนิ่มเห็นไหม
เราถ่ายลงในเพจ
ขยายเอาหน่อย
ให้ดูกันเอง
ไหนตรงไหนฮะ
ให้ดูกันเองโทรศัพท์
ตรงหินสีขาวด้านบนเลยจากสีไปขวามือติดกับหินตรงนี้
อันนี้ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
39นี่ชัดไหม
นี่
ไหน
ขยายแล้ว
39
อยู่ตรงบนสีขาวอ๋อ
นี่
กับสีสาม
นี่39นี่43
โอ้
ชัดไหม
ชัดแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
ไหนอ่ะ
นี่ชัดชัด
แหม
ไปแล้วครับผมขอ
นักข่าวสนมนิวนี่
อนุญาตลง
สีขาวแล้วก็เลข 9อยู่มุม
ไหนไหนไหนหินสีขาวอยู่ข้างบน
ในขวามือ
ตรงนี้ถ่ายถูกไหมเนี่ย
เออมันจะรู้ไหมล่ะ
ถ่ายถูกไหม
น่ะเลข3อยู่ตรงน้องนิ่มเห็นไหม
เราถ่าย ลงในเพจ
ขยายเอาหน่อย
ให้ดูกันเอง
ไหนตรงไหนฮะ
ให้ดูกันเองโทรศัพท์
ตรงหินสีขาวด้านบนเลยจากสีไปขวามือติดกับหินตรงนี้
อันนี้ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
39นี่ชัดไหม
นี่
ไหน
ขยายแล้ว
39
อยู่ตรงบนสีขาวอ๋อ
นี่
กับสีสาม
นี่39นี่43
โอ้
ชัดไหม
ชัดแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
ไหนอ่ะ
นี่ชัดชัด
แหม
ไปแล้วครับผม
นักข่าวสนมนิวนี่
ขออนุญาตลงก่อน